สวัสดีครับ คลิปนี้มาที่ร้านนักล่าหมูกระทะ สาขาแมคโครประดิษฐ์มนูธรรม ร้านเปิด 11 โมงถึงตีหนึ่งครึ่ง คลิปนี้ผม Walk in มากัน 2 คนตั้งแต่ช่วงร้านเปิด เพื่อมาลองโปรโมชั่นบุฟเฟ่ราคา 299 บวก ทานได้ 100 นาที สามารถมาทานคนเดียวได้ โดยราคา 299 จะยังไม่รวมเครื่องดื่มรีฟิลอีก 39 บาท และต้องบวก VAT อีก 7% ราคาสุทธิจะอยู่ที่ 361 บาท โดยเครื่องดื่มรีฟิลพนักงานจะเข็นรถมาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะ ส่วนที่ต้องบริการตัวเองก็จะเป็นวุ้นเส้นผักสดต่างๆ และโซนน้ำจิ้มกับเครื่องปรุง ซึ่งมีน้ำจิ้มทั้งหมด 5 แบบ ได้แก่น้ำจิ้มหมูกระทะต้นตำรับที่มีกลิ่นหอม เผ็ดนิดๆ กลมกล่อมกำลังดี น้ำจิ้มนักล่ารสออกเผ็ดหน่อยๆ มีเนื้อข้นและหวานกว่าแบบแรก น้ำจิ้มน่ารัก มีรสชาติหวานชัดเจน ไม่เผ็ดเลย น้ำจิ้มแจ่วที่รสชาติเค็มหวานตามมาตรฐานแจ่ว และน้ำจิ้มซีฟู้ดที่มีรสเผ็ดแซ่บเปรี้ยวหวานกำลังดีครับ อาหารในบุฟเฟ่ที่เหลือจะต้องสแกนสั่งผ่าน QR Code โดยผมขอสปอยก่อนเลยว่าขนาดต่อหนึ่งเสิร์ฟของที่นี่ค่อนข้างใหญ่ เรามากัน 2 คนชิมได้ไม่ครบทุกเมนูแน่นอน ผมก็จะเลือกสั่งตัวแทนของแต่ละกลุ่มมาแค่ให้พอเห็นภาพ โดยทุกเมนูที่สั่งในคลิปนี้เป็นปริมาณต่อ1เสิร์ฟทั้งหมด เริ่มที่กลุ่มหมูและไก่ จะมีเขียนว่าเลือกได้ไม่เกิน 15 เมนูต่อครั้ง วันที่ผมไปมีสินค้าหมด 1 เมนูคือคอหมู โดยมันหมูที่ใช้ทากระทะก็ต้องกดสั่งจากกลุ่มนี้เช่นกัน กลุ่มหมูและไก่นี้ผมสั่งมาลองทั้งหมด 8 เมนู ได้แก่สเต็กเบคอนรมควัน หมู 3 ชั้นคลุกน้ำปลา คอหมูคลุกน้ำปลา หมู 3 ชั้น หมูสันคอ ตับหมู หมูหมักนักล่า หมูหมักหมาล่า สิ่งที่ผมอยากเล่าเกี่ยวกับเมนูกลุ่มนี้ก็คือ พวกเมนูที่เสิร์ฟมาเป็นถ้วย ดูเผินๆเหมือนจะน้อย แต่พอคีบขึ้นมาจริงๆ ปริมาณเยอะกว่าที่คาด ผมเลยคิดว่าค่อยๆ สั่งทีละหน่อยเพื่อประเมินปริมาณก่อน น่าจะดีกว่าสั่งมาทีตูมเดียวเยอะๆ และเมนูกลุ่มนี้ส่วนใหญ่หมักมามีรสชาติในตัวอยู่แล้ว อย่างหมูหมักนักล่าก็นุ่มเค็มหวานเบาๆลงตัว หมูหมักหมาล่าก็เผ็ดกลางๆ ได้กลิ่นหมาล่าแบบกำลังดี ไม่ฉุนเกิน สเต็กเบคอนรมควันก็รสเค็ม หอมกลิ่นรมควันชัดเจน หมูสามชั้นคลุกน้ำปลาก็รสเค็มหวานแบบลงตัว และคอหมูคลุกน้ำปลาก็หอมกลิ่นน้ำปลาดี แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเค็มไปหน่อยครับ กลุ่มเนื้อพรีเมียมจะมีเขียนว่าเลือกได้ไม่เกิน 10 เมนูต่อครั้ง มีทั้งหมด 4 เมนูที่ผมสั่งมาลองคือ เนื้อเสือร้องไห้ออสเตรเลีย เนื้อยังต้องออกแรงเคี้ยวอยู่ หอมกลิ่นความเป็นเนื้อพอใช้ ลิ้นวัว เมนูนี้เนื้อสัมผัสนุ่มเด้งไม่เหนียว มีกลิ่นหอมดีครับ ถัดมาเป็นกลุ่มซีฟู้ดมีทั้งหมด 10 เมนู ที่ผมสั่งมาลองคือกุ้งแม่น้ำที่เนื้อแน่นเด้ง หอมความเป็นกุ้งเต็มปากเต็มคำหมึกสายก็หนุบเด้งเค็มๆตามมาตรฐานทั่วไป ไข่หมึกเสิร์ฟมาแบบราดซอสไว้แล้วทำให้หอมกลิ่นพริกไทยรสเค็มเบาๆส่วนตัวชอบมากๆกุ้งไม้ไผ่เนื้อสัมผัสนุ่มเด้งหอมกลิ่นความเป็นกุ้งชัดเจนชอบครับถัดมาเป็นกลุ่มอาหารเรียกน้ำย่อยและอาหารจานหลักที่ผมสั่งมาลองมีทั้งกิมจิน่าจะเป็นไม่กี่เมนูที่ปริมาณไม่เยอะเท่าไหร่รสชาติก็ทั่วไปเกี๊ยวหมู1เสิร์ฟได้5ชิ้นผิวนอกกรอบไส้ในหนุบๆทานเปล่าๆรสจืดพอจิ้มน้ำจิ้มก็ลงตัวขึ้นปูอัดทอดกรอบปริมาณ1เสิร์ฟคือได้เยอะกว่าที่คิดไว้เมนูนี้กรอบหอมให้ feel คล้ายๆข้าวเกรียบข้าวผัดกระเทียมเนื้อวากิว1เสิร์ฟได้เนื้อ1ชิ้นเนื้อนุ่มพอใช้หอมกลิ่นแบบเนยๆข้าวมีกลิ่นหอมเค็มเข้มข้นทานเพลินครับส่วนเมนูยำและส้มตำที่สั่งมาลองคือส้มตำไทยเมนูนี้ได้รสเปรี้ยวนำชัดเจนตามด้วยหวานนิดๆไม่เผ็ดยำหมูเด้งหมูเด้งก็นุ่มเด้งตามชื่อรสออกเปรี้ยวหวานมีเผ็ดตามมาตอนท้ายครับพอใกล้หมดเวลาทานก็จะมีป้ายมาตั้งเตือนที่โต๊ะโดยภาพนี้ถ่ายณเวลาเที่ยง 33 นาทีครับเมนูกลุ่มถัดมานี้ผมไม่ได้สั่งมาเลยเพราะแค่ที่สั่งมาก็จะทานไม่ทันอยู่แล้วเลยขอข้ามไปที่ของหวานที่สั่งมาลองคือ toast brown sugar ชาไทยขนมปังเสิร์ฟมาชิ้นหนานุ่มเนยไม่ฉ่ำเท่าที่หวังไว้ได้ความกรุบกรอบจาก crumble ด้านบนหอมกลิ่นชาไทยพอใช้รสไม่หวานมากแล้วก็ไอศครีมมะม่วงหน้าตาดูเหมือนเป็นเกล็ดแต่เนื้อเนียนกว่าที่คิดรสหวานอมเปรี้ยวได้กลิ่นมะม่วงชัดเจนชอบมากครับ
อร่อย
สรุปเมนูที่ชอบเป็นการส่วนตัวได้แก่หมู3ชั้นคลุกน้ำปลากุ้งแม่น้ำไข่หมึกกุ้งไม้ไผ่แล้วก็ไอศครีมมะม่วงครับสรุปค่าใช้จ่ายเนื่องจากผมไม่รับน้ำ refill จึงมีแค่ค่าบุฟเฟ่299 บวก VAT 7% รวมมื้อนี้ตกคนละ 319.93 บาทร้านรับชำระทั้งเงินสดสแกนจ่ายบัตรเครดิตก็รับเมื่อชำระยอด500 บาทขึ้นไปครับณวันที่ลงคลิปมีแจ้งว่าโปรบุฟเฟ่นี้มีสาขาที่ร่วมรายการ2สาขาคือแมคโครประดิษฐ์มนูธรรมและสาขาสายไหมจัดถึงวันที่ 20 สิงหาคม 2568 ส่วนในอนาคตจะมีต่อโปรอีกไหมจะมีขยายสาขาบุฟเฟ่เพิ่มหรือเปล่าแนะนำเช็คข่าวอัปเดตได้ที่เพจ Facebook นักล่าหมูกระทะครับ
สรุปความรู้สึกที่ได้รับจากประสบการณ์ที่มาทานวันนี้นะครับ วันที่ผมมาเป็นวันอังคารที่ 8 กรกฎาคมตอนเกือบๆ 11 โมง แค่ประมาณก่อน 11 โมงเนี่ยก็มีคิวรอก่อนอยู่ประมาณ 3-4 คิว โดยภาพรวมวันนี้ส่วนตัวผมค่อนข้างประทับใจ เพราะว่ามีข้อดีที่ชอบหลายข้อก็คือเตาร้อนเร็วมาก อาหารมาเร็ว อาหารส่วนใหญ่รสชาติค่อนข้างถูกปาก แล้วก็มีของหวานที่รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์อยู่แล้ว ส่วนข้อที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็คือว่าอาหารส่วนใหญ่มันตักเองไม่ได้ แล้วก็ปริมาณต่อเสิร์ฟมันค่อนข้างใหญ่ทำให้เรากะปริมาณไม่ค่อยถูก และอีกข้อหนึ่งก็คือให้เวลาทาน 100 นาที ซึ่งสำหรับการปิ้งย่างเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน ดังนั้นผมเลยคิดว่ามันน้อยไปครับ แล้วก็เรื่องน้ำ refill ส่วนตัวผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่าสามารถเลือกได้จริงหรือเปล่าว่าจะรับหรือไม่รับ คืออย่างที่มาวันนี้พนักงานก็ยังเถียงกันเองอยู่ว่าสรุปเขาบังคับหรือไม่บังคับน้ำ refill ถ้าผมมีสิทธิ์เลือกได้ผมจะไม่ดื่มน้ำ refill อยู่แล้วเพราะปกติผมดื่มแต่น้ำเปล่าไม่ดื่มน้ำหวาน แต่ในอนาคตก็อาจจะมีปรับกฎข้อบังคับให้เคร่งครัดมากขึ้นก็ได้ ดังนั้นก็ยึดตามกฎของร้านเป็นหลักนะครับ อย่าลืมว่าเนื้อหาในคลิปนี้เป็นหนึ่งในความคิดเห็นจากคนเพียงหนึ่งคนเท่านั้น ใครมาลองแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไง สามารถคอมเมนต์บอกได้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับชมบ้างนะครับ หากไม่อยากพลาดเนื้อหาเรื่องกินเรื่องเที่ยวสไตล์นี้สามารถกดติดตามได้ครับ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วย ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ
คลิปนี้บันทึกภาพและเสียงด้วยไมค์ตั้งโต๊ะ Saramonic รุ่น SRMV 2000 DJI Mic 2 DJI Osmo Pocket 3 Samsung Galaxy S23 Ultra อุปกรณ์ทั้งหมดซื้อเองใช้เองไม่ได้มีสปอนเซอร์ครับ